สวัสดีครับ คันนี้เป็น CR-V นะครับผม ตัวใหม่นะครับเป็น RS eHEV นะครับเข้ามาพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงนะครับ Damping Spray ของ Sika นะครับผมเป็นน้ำยาที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเรามาดูก่อนเลยนะครับ อันนี้คือน้องจะเตรียมชิ้นงานนะครับก่อนพ่นนะครับผมคันนี้เราก็ล้างแล้วนะครับแล้วก็ แรปในส่วนที่ไม่ต้องการจะพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูด้วยสายตาเรื่องแรกเลยนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวถังรถตัวพื้นรถนะครับหน้าตา Damping Spray ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมที่โรงงานเขาให้นะครับแบบนี้ที่โรงงานเขาให้ก็จะเป็นมาตรฐานนะครับที่เขาจะให้มาติดมานะครับส่วนลักษณะพวกนี้ก็จะเป็นพวกเชื่อมพวกตัวถังรอยต่อต่างๆแล้วพวกนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับเนี่ยพวกนี้ก็จะเชื่อมตัวรอยต่อนะครับ ทำให้เสียงนะครับไม่เข้าไปรบกวนนะครับคือก็จะเป็นรอยต่อประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะ น้ำยาตัวนี้ที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวประสานนะครับไม่ให้มันมีรอยเชื่อมนะครับผมแต่ว่าตัวแดมก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะเนื้อแบบนี้ นะครับเป็นเนื้อแบบนี้ก็จะเป็นเครื่องเขาจะพ่นนะครับพ่นพ่นพ่นอันนี้ก็จะทำให้เก็บเสียงได้เช่นกันนะครับแต่สังเกตได้ว่ามันจะมีพื้นที่ที่ว่างอยู่แบบนี้นะฮะ พื้นที่ว่างอยู่แบบนี้มองขึ้นไปนะครับ พวกนี้ ยังเป็นการรบกวนได้อยู่นะครับผมนี่เราก็จะทำด้วยการเอาน้ำยาพ่นแดมที่เป็นหน้าตาแบบนี้ พ่นพื้นพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับรวมไปจนถึงด้านล่างด้วย เห็นไหมฮะจะเห็นพื้นที่มันว่างๆเป็นแบบเป็นสีเทาๆพวกนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราจะพ่นแดมเข้าไปนะครับผม Damping Spray ของเรานะครับ พ่นเข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่ลูกค้าหลายคนถามว่ารถหนักขึ้นไหมนะครับไม่หนักขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นชนิดพ่นนะครับมันจะแตกต่างกับการแดมเครื่องเสียงที่จะต้องรื้อเบาะรื้อคอนโซลต่างๆมาติดแผ่นแดมพวกนั้นน้ำหนักจะมากกว่าแต่ก็เก็บเสียงได้มากกว่านะครับไม่ได้บอกว่าแดมของเราจะเก็บเสียงได้ดีที่สุดนะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่สามารถเก็บเสียงได้เช่นกันแต่ว่า Damping Spray เนี่ยราคาไม่ข้าม 20,000 ครับนะครับผมก็ได้พ่นกันสนิมด้วยนะครับแล้วก็ได้ตัวเนื้อยาเก็บเสียงด้วยอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับซุ้มด้านหน้าก็จะสังเกตได้ว่ามันจะค่อนข้างที่จะชิดมากนะครับนี่คือประตูนะครับแล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแกลบให้เสียงเข้าได้นะครับตรงนี้ของเดิมจะเป็นฟองน้ำนะครับผมเป็นฟองน้ำแต่พื้นที่ตรงนี้เราจะพ่นแดมหมดเลยส่วนที่เป็นหนังสือพิมพ์ทั้งหมดนี้จะเป็นส่วนที่มันเป็นเครื่องยนต์นะครับชุดสายไฟต่างๆก็จะไม่โดนนะครับเพราะว่าเราจะปิดให้หมดอย่างนี้เลยนะครับผมแม้กระทั่งตัวชุดขับหน้านะครับเราก็จะมีการ ติดหนังสือพิมพ์ติดเทปติดอะไรทุกอย่างนะครับไม่ให้น้ำยาเข้าไปรบกวนได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับท่อตรงนี้นะครับก็จะเป็น รถไฮบริดนะครับก็จะมีท่อสีส้มๆข้างล่างนี้นะครับเราก็จะทำการปิดด้วยเพื่อไม่ให้น้ำยาโดนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะไม่สวยงามเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดขับหลังนะครับแล้วก็มีการติดเทปเรียบร้อยหมดแล้วทุกจุดนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนพ่นน้ำยาเนี่ยหน้าตาเครื่องยนต์เขาจะเป็นยังไงนะครับเราจะทำอะไรกับเขาบ้างเดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยครับ ครับและนี่ก็คือหน้าตาหลังจากเราพ่น Damping Spray นะครับผม ต้นยาตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งแต่แรกนะครับจะเป็นสีเนื้อครีมแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมว่าเราจะพ่นให้ทั่วแบบนี้เลยนะครับพื้นที่ที่ว่างทั้งหมดเราจะพ่นนะครับส่วนโซนนี้เวลาเราติดบังโคลนแล้วมันจะไม่เห็นนะเราเลยไม่ได้พ่นนะครับเราจะพ่นส่วนที่มันเกี่ยวข้องจริงๆเพราะว่าตรงนี้ถ้าไปพ่นนะมันอาจจะไปถึงระบบพวกเกี่ยวกับห้องเครื่องได้นะครับเราก็เลยไม่ได้พ่นเนาะอันนี้ก็คือเป็นจุดซุ้มล้อนะครับพวกโช้คนะครับ จานเบรกต่างๆจะเห็นได้ว่าเราไม่พ่นนะครับเราจะคุมอย่างนี้ไว้นะครับผมเพื่อที่ทำการ safety ระบบความปลอดภัยนะครับมาดูด้านล่างกันในส่วนของด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมครับพื้นทั้งหมดนะครับถูกพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำให้มันทั่วที่สุดทุกจุดนะครับทำให้มันเก็บเสียงได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับผมพื้นที่ตรงไหนว่างๆเนี่ยเราจะพ่นให้หมดเลยนะครับ มาถึงตรงนี้กันนะครับจุดนี้จะเห็นได้ว่าพวกสายไฟในชุดนี้เราจะเบ้นไว้นะครับเราจะเว้าไว้นะครับส่วนโช้คเราก็จะซีลไว้อย่างนี้ด้วยกันนะครับผม หลายท่านถามนะครับว่า โช้คเนี่ย ของเดิมเนี่ยพ่นกันสนิมได้ไหมนะครับแต่ตัวนี้คือตัว damp นะแยกกันก่อนนะน้ำยาจะมี2รอบนะครับรอบแรกจะเป็นสีครีมนี้รอบ2จะเป็นสีดำนะครับผมส่วนที่เป็นโช้คเนี่ยถ้าเป็นสีดำน้ำยากันสนิมพ่นได้นะครับแต่ลูกค้าก็ request ได้ว่าอยากจะพ่นหรือไม่ต้องพ่นนะครับ request ได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ด้านหลังนะครับผมที่เก็บสัมภาระของรถเขานะครับก็จะถูกพ่นทั้งหมด น้ำยาไม่หนักขึ้นนะครับไม่หนักขึ้นไม่ทำให้รถเพิ่มน้ำหนักขึ้นนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรารอน้ำยานี้แห้งนะครับเซตตัวเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาพ่นกันสนิมสีดำนะครับหรือว่าซิก้า6620เพื่อเป็นการจบงานนะครับ และนี่ก็คือหลังจากเราพ่นน้ำยากันสนิม ซิก้า 6620 เสร็จแล้วครับ อันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับผมก็คือการพ่นน้ำยากันสนิมสูตรปกตินะครับ ก็จะได้หน้าตาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมจากตอนแรกที่เป็นสีครีมๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีดำเหมือนพ่นกันสนิมปกติทั่วไปเลยครับ จะไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นตัวเก็บเสียงหรืออะไรเลยนะครับผมอันนี้คันนี้ลูกค้า request ว่าโช้คไม่พ่นนะครับ อยากจะให้ได้แบบดูเดิมๆอะไรประมาณนี้นะครับส่วนไอ้ที่เป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยไอ้จุดที่เป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยนะครับพวกรถยุโรปจะมีเยอะแล้วเราก็ไม่พ่นให้นะครับผมอ่ะมันจะได้ดูแบบว่ามีความเดิมๆอยู่นะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวพื้น body รถเนี้ยยังไงก็ต้องพ่นนะครับเพราะว่าเราพ่นตัว damping ไปหมดแล้วนะครับนี่น้องๆก็กำลังเก็บ detail นะครับผมแกะหนังสือพิมพ์แกะเทปต่างๆในส่วนที่เรา save ไว้นะครับผม อย่างเช่นจานเบรกเนี้ยตรงจุดเนี้ยของเดิมนะครับเป็นสีดำเราก็พ่นดำให้นะครับจะสังเกตว่าน็อตจะไม่โดนนะครับเพราะเราก็จะเอาเทปเอาอะไรมาซีลให้มาเก็บให้นะครับผมนี่นะครับ ความกริปของงานที่เราทำให้นะครับตัวนี้เราพ่นนะแต่ว่าตรงนี้เราจะทำกันเทปไว้อย่างดีเลยเพื่อไม่ให้มันโดนนะครับผมส่วนชุดเบรกนะครับจานเบรกปั๊มเบรกรายละเอียด detail พวกนี้นะครับเราเก็บให้อย่าง 100% เลยนะครับผมนี่ นะครับสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้างล่างนะครับ นี่น้องก็จะแกะเทปแบบนี้ออกเลยนะครับมันก็จะไม่โดนนะครับผมเป็นส่วนด้านหน้านะครับผมในส่วนของซุ้มด้านหน้านะครับนี่ ก็มีการพ่นนะครับแล้วก็ลูกค้า request ว่าโช้คไม่พ่นนะครับผม ตรงนี้ในส่วนที่มันไม่โดนไม่ต้องตกใจนะครับตรงนี้เราไม่ได้พ่นเนาะเพราะว่าถ้าพ่นเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะไปโผล่ฝากระโปรงได้นะครับแต่ว่าเราติดเทปแล้วเราก็พ่นแต่งนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเดี๋ยวติดตัวซุ้มล้อไปเนี่ยตามรูเนี้ยมันก็จะปิดนะครับผมตรงนี้ก็จะไม่เห็นแล้วนะครับผมก็จะเห็นแค่ body ตรงนี้ปกติเลยนะครับเหมือนเดิมครับนะจานเบรกสะอาดสวยงามนะครับไม่โดนน้ำยาพ่นกันสนิมของเราเลยนะครับผม มาดูด้านล่างนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการ QC นะครับขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะประกอบทุกอย่างเข้าที่นะครับ เราพ่นถึงตรงนี้เลยนะครับนะเราเปิดพ่นตรงนี้เลยนะปิดหมดเลยนะครับผมต้องย้ำนะครับอันนี้คือพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงนะครับผม สูตรเก็บเสียงนะครับผมราคาหรือว่าติดต่อยังไงนะครับเดี๋ยวจะลงไว้ให้ข้างล่างนะครับให้ลูกค้าเปิดดูเองนะโอเค นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับผมเดี๋ยวคันนี้ก็จะถูกประกอบทุกอย่างเข้าที่เดิมนะครับย้ำนะครับว่าคันนี้คือรถป้ายแดงนะครับ เป็นรถป้ายแดงนะเนี่ยให้ดูป้ายแดงเลยนะครับ HONDA CR-V นะครับผมตัวนี้ขับ 4 RS eHEV นะครับคันนี้ก็มาทำการพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงกับเรานะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะประกอบนะครับแล้วก็เข้าที่นะครับเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับแต่ว่าเราจะมีการล้างนะครับผมดูดฝุ่นและเคลือบสีก่อนส่งให้ด้วยนะครับโปรแกรมนี้ใช้เวลา1วันนะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจนะครับรถเล็กรถกลางรถใหญ่รถญี่ปุ่นรถยุโรปรถไฟฟ้าทำได้หมดทุกรุ่นทักมาหาเราได้นะครับ